เดี๋ยวจะเอาเหรียญเข้าไปจ่ายข้างในเลยทุกคน จะเหรียญมาเลยเหรียญละสิบบาท
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะสิพาเอาเหรียญที่น้องดุ่ยทอนได้บ่ฮู้สิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ เอามาซื้อ เค เอฟ ซี มาเบิ่งกันว่าพนักงานเพิ่นสิรับเหรียญบ่ เราก็ท่าคิวเราแล้วเราก็ย่างมาเนาะ แล้วพนักงานก็ว่าจ่ายได้เด้อ แบบพนักงานน่ารักแรงเนาะ แบบรู้สึกว่าอยากซื้อหลายๆเลยนะ เพราะว่าพนักงานเว้าแบบหวานแรง <laughs> เราก็แบบสั่งไปเซตอันเซตสุขใจนี่แหละ ได้แบบเซตใหญ่นะก็เลยสี่ร้อยปลายห้าร้อยปลายบาท เราก็นับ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  เหรียญเราก็จะเฮ็ดเป็นอันละสิบอันละสิบให้เพิ่นเนาะ เราก็สินับจนฮอดห้าร้อยสิบสองบาทนี่แหละประมาณนี้ อ่า พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีทุกคน รู้สึกว่าบริการดีแรง เทื่อหน้าก็สิได้มากินดุ๋ๆแล้วบัดนี้นะ <laughs> สรุปแล้วเนาะ เค เอฟ ซี เพิ่นก็รับเหรียญคือกันเด้อพี่น้อง ที่แรกคิดว่าเพิ่นสิบ่รับซั้นดอก เพราะว่าเพิ่นก็แบบเป็นร้านดังอะนะ เราก็ดีใจ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ่มีหยังหลาย